พรุ่งนี้อยู่ที่ไหนเธอ
พรุ่งนี้อยู่ที่พรรคก้าวไกลคือจริงๆอยู่อยู่แล้วเพราะว่าเป็นตึกเดียวกัน
คือพรรคก้าวไกลเนี่ยเช่าอาคารอนาคตใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อนาคตใหม่อยู่ชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่อยู่คนแยกแยกชั้นกัน
หมายถึงห้องทำงานคุณพรรณิการ์ก็อยู่บนนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก้าวไกลเขาก็อยู่
ใช่ค่ะแต่อยู่คนละชั้นกัน
อ๋อ อยู่คนละชั้นกัน เอ่อแล้วก็ยังไง เสื้อเอามาหรือเปล่า
เสื้อไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นคุณสรยุทธแต่ว่าเรายึดถือในหลักการคนเท่ากันเพราะฉะนั้นคุณสรยุทธก็ได้เห็นเสื้อพร้อมทุกคน
ก็คือวันพรุ่งนี้
ใช่
เอาวันก่อนกันโชว์เสื้อ
รวมถึงเครื่องดื่มพิเศษเครื่องดื่มยักษ์ไหล่และไปต่อคุณสรยุทธก็อย่าคาดหวังว่าจะได้สิทธิพิเศษเหนือคนอื่นก็คือได้กินพร้อมกันกับทุกคนในวันพรุ่งนี้
ยักไหลแล้วไปต่อ ผมเอา ไปต่อว่างแต่ข้างนอกแล้ว ยายชมพู่กับแอปเปิ้ลจำได้ไหม
ทวง
จำได้ค่ะ
ทวงเครื่องดื่ม
ชมพู่กับแอปเปิ้ล
จะบอกว่าอร่อยมากนี่ดิฉันไม่ได้มีสิทธิพิเศษแต่ดิฉันต้องชิมทดสอบสูตร
วันนั้นน้องบอกเป็นส่วนผสมของชากับกาแฟ
หรือมันแยกกัน
คือยักษ์ไหล่ ยักษ์ไหล่เนี่ยคือเอ่อชาจะเป็นชาแล้วก็เป็นส้มลิ้นจี่เยลลี่บุกอะไรของเขาไม่รู้อะแต่สรุปออกมาว่าอร่อยมาก
อา
แล้วไปต่อเนี่ยเป็นกาแฟ
อา
กาแฟแล้วก็ยูสุลิ้นจี่แล้วก็เยลลี่
อา ค่ะ
แล้วก็โซดาอร่อย
งั้นชาคือยักไหล่ กาแฟไปต่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าจะเป็นความส้มยูสุลิ้นจี่
อะไรนะมีส้มมีส้ม
เยลลี่
เยลลี่โซดา มันก็จะเป็นแบบส้มซูซ่าท่ามกลางความขมขื่นของชาและกาแฟ
เริ่มมาละ
รวมถึงมีเสื้อคอลเลกชันพิเศษ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปส้มสู้ซ่าท่ามกลางความขมขื่นของชาและกาแฟ
ใช่
ใช่ไหม
อืมเพราะชา
ใช่ค่ะ
ไม่ใส่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ไปสักนิดหนึ่ง
กับกาแฟมันขม
แสลงไม่ได้เลยนั้น มันแสลง ไม่ชอบ
มันเข้านะ
ไม่เข้า ไม่ได้โทนเดียวกัน
ฮะ
คนละโทนสตรอเบอรี่ไม่ได้จริงๆไม่ได้ไม่ได้
ลิ้นจี่เนี่ยได้
ลิ้นจี่เนี่ยได้ส้มเนี่ยได้ ไปด้วยกันสู้ซ่า
เหรอ
เออแต่ว่าไม่มีสตรอเบอรี่
ไม่มีโอกาสเลยใช่ไหมที่มันจะเข้ากันได้
คือ มันขัดกับคุณค่าอุดมการณ์
อันนี้พูดถึงผลไม้เธอกับเครื่องดื่ม
ใช่ใช่
อะไร
คุณค่าอุดมการณ์ของเรามันไม่สตรอเบอรี่ไง
ฮะ
ใช่ แต่ว่าถ้าไปที่โซบามีเครื่องดื่มสตรอเบอรี่ไหมมี แต่จะไม่ปนกับส้ม
ไม่มีสูตรถ้วยไหนที่ปนกับส้มเลย
ไม่มี
ไม่มีทาง
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
แล้วก็ไปเช็คเช็คกับชมพู่กับแอปเปิลนะแต่ว่าเท่าที่จำได้ไม่มี
เอ่อนี่ อ่าผมเพียงแต่ถามอยากจะลองชิมดูไม่ได้ฝักใฝ่
ถ้างั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องเอายักษ์ไหล่กลับไปต่อมาเพราะว่าไม่มีนมด้วยคุณไบร์ททานได้
อา
อ่าเป็นแบบ
ค่ะ
เออ
ใสๆ
ส่วนเสื้อเนี่ยเขาเลหลัง ใช้คำนี้ได้ไหมเดี๋ยวหาว่าแช่งว่ะ
มีรุ่นเก่าแล้วมีรุ่นใหม่
คลิปคุณคุณช่อเนี่ยวันก่อนฉันดูอยู่เธอไปที่นั่นเลยอ่ะมีเสื้อ
ทำไมรู้ทันล่ะว่าเลหลัง
รุ่นสีน้ำเงินที่เป็นโลโก้ก้าวไกลนะ
ลดราคา ลดราคา
อันนี้ลดราคาเลย
มันไม่ได้
คงคิดว่าโดนยุบแน่เหรอ
ไม่ได้เลหลัง คืออยากให้ประชาชนได้มีโอกาสในการเข้าถึงสินค้าดีราคาถูก
อันนี้เสื้อรุ่นนี้นะเนี่ยลดราคาเลยอาจจะที่ถามเข้ามาว่าเสื้อรุ่นวันพิพากษาเนี่ย
Limited Limited
Limited
ยังไม่มีเพราะจอกวันที่เจ็ด
Edition
หลังคำวินิจฉัย
ค่ะ
คือมารู้ตรงนี้อีกออกหลังวันนั้นอีก
ใช่ ออกวันที่เจ็ด
ออกหลังเวลาวินิจฉัยอีก
ออกวันที่เจ็ดเนี่ยไม่ใช่ว่าไปต่อคิวกันตอนตีสี่แล้วได้ ไม่คำวินิจฉัยจบแล้วถึงจะได้เห็นเสื้อ
อืม
อืมยิ่งทำให้อยากเห็นจริงๆหรือยังไงก็นี่เขาก็เลยบอกไง
ค่ะ
ให้ซื้อเสื้อรุ่นปัจจุบัน
ใช่
แล้วใส่มาแล้วไปซื้อวันนั้น
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องก็เปลี่ยนมีสองชุด
ค่ะ
เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันมีทั้งวัน คือเชื่อว่าประชาชนคงไปตั้งแต่สายๆ เก้าโมง สิบโมง แต่ว่ากิจกรรมแรกเนี่ยจะเริ่มบ่ายโมงครึ่ง
อืม
คือเลคเชอร์อาจารย์ปิยบุตรเรื่อง
อืมอืม
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญกับการยุบพรรค ซึ่งไม่ได้พูดถึงคดีก้าวไกลโดยเฉพาะเจาะจงนะคะ แต่จะพูดถึงหลักการประวัติความเป็นมาและการขยายขอบเขตอิทธิฤทธิ์ของศาลรัฐธรรมนูญในการในการยุบพรรคนะคะเชื่อว่าเป็นการปูพื้นฐานที่ดี
อืม อืม
แล้วก็
อ๋อเป็นการเสวนาให้ความรู้
ใช่ให้ความรู้
ในมุมแบบก้าวไกล
แล้วก็จะแบบชนกับศาลรัฐธรรมนูญเลย คืออาจารย์ป๊อกจะไม่ลงจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะขึ้น จะต่อกันเลย
อืม
ปิยบุตรแสงกนกกุล
ใช่ค่ะ
เหมือนกับศาลรัฐธรรมนูญบ่ายสามใช่ไหม
บ่ายสามค่ะ
ซึ่งอาจจะเลทนิดหน่อยไง
ค่ะ ๆ
อ่าคุณปิยบุตรก็จะขึ้นเลยแล้วตั้งประเด็นไว้ก่อนเลย
ใช่
คาดการณ์ได้ว่าเดี๋ยวศาลจะตอบไหมประเด็นนี้ประเด็นนี้ประเด็นนี้
คิดคิดว่าไม่ คิดว่าไม่ เพราะว่าศาลเขาต้องแค่อ่านคำวินิจฉัย ซึ่งคำวินิจฉัยเนี่ยมันต้องเขียนไว้ก่อนแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
เขา
แต่ว่าอาจารย์ปิย
ไม่แต่หมายถึงมันมีประเด็นอย่างที่บอกที่ก้าวไกลแถลงมาเก้าข้อ
อ๋อ อันนั้นน่าจะต้องตอบ น่าจะต้องตอบใช่ค่ะ
ถูกไหม อันนี้เป็นจุดประสงค์ของก้าวไกลด้วยที่แถลง
ใช่
เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องเขียนคำตอบ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นมันก็จะคากันอยู่
ใช่ค่ะ
เออ
ก็หวังว่าจะได้รับความกระจ่างจากศาลรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าคำวินิจฉัยจะออกมาเป็นอย่างไร อย่างน้อยก็ช่วยตอบเถอะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นข้อวินิจฉัยทางกฎหมายที่ศาลต้องตอบจริงๆนะคะ
อืม อ้าว จริงๆอันที่เป็นโมเดลเลยนะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้คุณช่อพรรณิการ์คนนี้เนี่ยเขาอยู่ในพรรคที่เขาถูกยุบและถูกตัดสิทธิ์ไปสิบปีใช่ไหม
ตอนนี้ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต ตอนยุบตอนยุบอนาคตใหม่เนี่ยตัดสิทธิ์สิบปี
ไม่ตอนยุบพรรค สิบปีซึ่งตอนนี้ก้าวไกลก็สู้อยู่ประเด็นว่าสมมติถ้าจะยุบจะตัดก็ไม่ใช่สิบปีมันต้องได้สัดส่วนนะ
จริงๆหลายคนไม่ทราบนะคะว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้ระบุว่าการยุบพรรคต้องตัดสิทธิ์เท่าไหร่
คือไม่อัตโนมัติ
ไม่ได้อัตโนมัติ จริงๆในความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญนี่ความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
สงสัยว่าจะให้ตัดตลอดชีวิต เพราะว่าระบุแค่ว่าให้ตัดสิทธิ์ พอพูดว่าตัดสิทธิ์เฉยๆเนี่ยมันก็คือหมายความว่าตัดสิทธิ์ไงถ้าคุณไม่ระบุเวลามันหมายความว่าตลอดไปนึกออกไหมคะในทาง
อืม
ใช่
กฎหมายเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ว่า ผู้พิพากษาตุลาการเนี่ยก็ก็เกิดการคิดค้นกันขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าให้ตัดสิทธิ์แต่มันควรจะกำหนดเวลานะแล้วก็เลยเกิดการกำหนดเวลาขึ้น
อืม ณเวลาตั้งแต่ไทยรักไทยแล้ว
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
แต่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ไม่เคยระบุว่าอันนี้ต้องตัดสิทธิ์สิบคือมันไม่เหมือนโทษจำคุกที่ว่าอันนี้จำ
ค่ะ
โทษไม่เกินกี่ปีอะไร
โทษจำคุกไม่เกิน
ค่ะ
ยังไง
เท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่มีค่ะ
ค่ะ
อ่ะอ่ะโทษขอโทษ คือคุณช่อเนี่ยโดนทั้งยุบพรรค
ค่ะ
อนาคตใหม่ตอนนั้นเป็นโฆษกพรรค ถูกตัดสิทธิ์ไปสิบปี โดนดอกที่สองศาลฎีกานักการเมือง พิพากษาตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเลย อันเนื่องจากไปโพสต์เฟซบุ๊กในอดีตแล้วไม่ลบ
ค่ะ
อ่าตอนนี้มีสี่สิบสี่คนกปชเขาพิจารณาอยู่ เรื่องคดีนั้นเนี่ยมันเรื่องจริยธรรมร้ายแรง
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
สี่สิบสี่สกก้าวไกลเนี่ยอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ลุ้นปปชต่อ
ใช่
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงมันยังมีอีกดอกหนึ่งอยู่
แต่ว่าจะต้องกินเวลานานกว่า
อืม
อย่างเอ่อ
แล้วเป็นเคส by เคส
และเป็นเคส by เคสเป็นรายบุคคล
เป็นทีละคน
ใช่ค่ะ
มันไม่เหมารวม
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นอ่าทนี้โดนมาหมดแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะไม่ต้องย้ำมากก็ได้ค่ะทุกคนก็ทราบกันดีอยู่
ฮะ กระทบไหม
กระทบแน่นอน อันนี้
อ่ะเธอแสดงออกว่าเธอไม่แคร์
กระทบกับไม่แคร์คนละเรื่องกันถูกไหมคะคือโดนแล้วเจ็บไหมเจ็บแต่ไม่แคร์เราก็ยังไปต่อแต่ถามว่าเป็นแผลไหมเป็นนะคะ เวลาพูดแบบนี้คือคือดิฉันไม่ค่อยถนัดในการพูด
อืม อืม
เพื่อ defend ตัวเองใช่ไหมมันเหมือนกับเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนเวลาเราต้องมานั่งพูดว่าตัดสิทธิ์เราไม่ได้มันแบบนั้นแบบนี้มันขัดต่อหลักการอะไรแบบนี้แต่ว่าดิฉันคิดว่าเอาวันนี้จะพูด
อืมอืม อืม อืม
แล้วไม่ได้พูดเพื่อตัวเองด้วยนะ เราพูดถึงคนอย่างปารีณาก็ได้ใช่ไหมคะมีนักการเมืองจริงๆไม่กี่คนนะแต่ก็มากกว่าดิฉันกับคุณปารีณา
อืม
น่าจะมีสักประมาณ
สามสี่คน
ประมาณ สี่ห้า คนอะไรแบบนี้นะคะที่โดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะคะ
อืม
ต่อให้แม้แต่ต่อให้แม้แต่สิบปีเนี่ยสิบปีเป็นเวลาที่ยาวนานมากนะเรายังไม่ต้องพูดถึงตลอดชีวิตสิบปีเป็นเวลาที่ยาวนานแล้วไม่ต้องพูดถึงการถูกตัดสิทธิ์ไปเลือกตั้ง
อืม
คือเวลาพูดว่าตัดสิทธิ์เนี่ยมีสองประเภท ตัดสิทธิ์อย่างประเภทดิฉันเนี่ยคือ
ห้ามลงสสห้ามรับตำแหน่งทางการเมือง
ห้ามลงสมัคร ห้ามรับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรียังไม่ได้ลงสมัครเลือกตั้งทุกชนิดไม่ได้
แต่อีกแบบนึงคือไปใช้สิทธิ์
ใช่อย่างคุณปารีณาเนี่ยโดนเรื่องไปใช้สิทธิ์คือคุณไปกาในคูหาเนี่ยยังทำไม่ได้เลย
สิทธิพลเมือง
ซึ่งเรื่องนี้มันขัดต่อหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยอย่างรุนแรงมากนะคะว่าสิทธิในการไปเลือกตั้งคือสิทธิพื้นฐานของประชาชน
อืม
ต่อให้เขาทำเรื่องผิดบาปร้ายแรงแค่ไหนเนี่ยเขาก็ต้องมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะรักหรือเกลียดเขาคุณเกลียดเขาคุณไม่ต้องเลือกเขาเป็นสส
อืม
แต่เขาไม่ควรโดนตัดสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ที่ชีวิตนี้เขาไม่มีโอกาสที่จะเลือกใครเป็นตัวแทน
อ่าแล้วแล้วพอพูดถึงการได้รับผลกระทบหรือไม่เนี่ยดิฉันคิดว่าเรายอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาเถอะวันนี้เป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
คุณเห็นไหมว่ามีคนจำนวนมากที่มีบทบาทในในรัฐบาลเพื่อไทยที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ใช่
เขาเลยเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ แล้วก็ต้องมีการประดิษฐ์ตำแหน่งต่างๆขึ้นมาประธานกรรมการที่ปรึกษาอะไรต่างๆมากมายเพื่อให้จริงๆแล้วคืออะไรก็คืออยากให้เป็นรัฐมนตรี
อืม
คิดว่าคนนี้เหมาะสมเป็นรัฐมนตรีแต่เป็นไม่ได้เพราะว่าเขาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปบางส่วนก็จากกรณีพรรคไทยรักษาชาติใช่ไหมคะบางส่วนก็อาจจะเป็นกรณีในในอดีตมาแล้วอะไรแบบนี้ซึ่ง
อืม
ดิฉันคิดว่าอันนี้แยกกันนะในกรณีที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยยังพอเข้าใจได้ใช่ไหมคะ
อืม
ว่าคนนี้มีกรณีทุจริตคอร์รัปชันร้ายแรงถูกตัดสิทธิ์
อืม
แต่กรณีถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากพรรคถูกยุบเนี่ย มันแฟร์หรือเปล่า
อืมอืม
ถูกไหมคะ คือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนจำนวนมากถูกละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองแน่นอนสิทธิในการไปเลือกตั้งเนี่ยสำคัญกว่าเพราะนั้นมันพื้นฐานสุดๆเลยแต่ว่าสิทธิในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองพอคุณพรากไปจากเขาเนี่ยถามว่าแล้วคุณทำให้เขาออกจากการเมืองได้ไหมไม่ได้เขากลับมาอยู่ดีในฐานะประธานนู่นผู้ช่วยนี่ที่ปรึกษานั่น
อืม อืม ก็กลายเป็นเล่นแร่แปรธาตุ
ใช่
ไม่ต้องการความตรงไปตรงมาเหรอ
ถูกมันเลยทำให้การเมืองเนี่ยมันก็ คือมันไม่ใช่แบบบิดเบือนบิดเบี้ยวอะไรอย่างนั้นนะแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ตรงไปตรงมา
อืม อืม
ทำไมเราถึงต้องการทำให้มันซับซ้อนแบบนั้นเพราะว่าคุณยอมรับเถอะว่าคุณขัดขวางเขาไม่ได้ถ้าเกิดในวันหนึ่งพรรคของเขา
อืม
ได้รับเรื่องจากประชาชนบริหารประเทศขึ้นมาบุคคลเหล่านี้ก็สมควรที่จะได้เข้าไปบริหารใช่ไหมแต่กลับไม่สามารถดำรงตำแหน่งได้ก็ต้องใช้วิธีที่ไม่ตรงไปตรงมาซึ่งมันเลยทำให้ระบบเนี่ยมันมันรวนไปหมดมันกลายเป็นคือเราอยู่ในประเทศที่
อืม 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 คือไม่ใช่การเมืองที่ตรงไปตรงมา
เราอยู่ในประเทศที่เห็นความไม่ตรงไปตรงมาเป็นเรื่องปกติอะจนเกินไปแล้วอะซึ่งมันมันเป็นเรื่องผิดปกติ
เออ จริงๆนิรโทษได้นะ
เอ่อมีหลายคนถามว่า
เอาจริงๆกฎหมายนิรโทษถ้าใส่เข้าไปได้นะ
ไม่ได้คือนิรโทษกรรมเนี่ยเป็นเรื่องของความผิดทางอาญา แต่ว่าการตัดสิทธิทางการเมืองจากกรณีแบบนี้เป็นโทษตามรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นกฎหมายนิรโทษกรรมจะไม่ครอบคลุม
อืม ค่ะ
ไม่ต้องตั้งใจใส่เข้าไปได้ไหม
คนละชั้น คนละชั้นกันไม่ได้ไม่ได้อันนี้คืออันนี้คืออาญา
ชั้นของกฎหมาย
ใช่ค่ะเป็นเรื่องของชั้นกฎหมาย
อ๋อไม่ใช่กฎหมายอาญา
ค่ะอันนี้เป็นโทษตามรัฐธรรมนูญระบุไว้ในรัฐธรรมนูญถ้าจะแก้ก็ต้องแก้ที่ที่ตัวรัฐธรรมนูญ
ยกเว้นจะแก้รัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะ
และให้สภาพอะไรที่เป็นคุณเนี่ยมันย้อนหลังไป
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น อ่าก็มีความเจ็บอยู่ เจ็บนี้แต่ไม่แคร์
มนุษย์เราเกิดมาก็ต้องกล้าเผชิญความเจ็บปวดเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จใช่ไหมคะ
อืม
มันไม่มีชีวิตใครที่โรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมคะ
อืม
เรารู้ว่าราคาที่ต้องจ่ายคืออะไรถามว่ายุบพรรคเจ็บไหมอย่าใช้ว่าเจ็บปวดเอาให้ตรงๆก็คือเจ็บใจนะคะมันแค้นถามว่าแค้นไหมแค้นแค้นเพราะว่าพรรคเราเป็นของเราถูกยุบไม่ใช่แค้นเพราะว่ามันเป็นการกระทำที่โคตรไม่เห็นหัวประชาชนอะ
อืม อืม อืม
ประชาชนเป็นฝุ่นผงที่โดนเหยียบย่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ได้เหรอเราไม่ได้พูดถึงแค่การยุบก้าวไกลนะก่อนหน้านี้มีกี่พรรค
อืมอืม พรรคไหนก็ตามที
มีกี่พรรคมาแล้วที่โดนยุบมันคือเศษฝุ่นผงธุลีใช่ไหมประชาชนในประเทศนี้ไม่มีความหมายอะไรไม่ว่าคนจะเลือกพรรคคุณกี่ล้านคนกี่สิบล้านคนกลับไปไปบอกว่าก็ถ้าทำผิดกฎหมายจะ
อืม
ก็ต้องโดนยุบถ้าไม่ทำผิดกฎหมายก็ไม่ต้องกลัว
อืม
แล้วก็วนกลับไปเนี่ยวนลูปว่าก็ต้องมานั่งเถียงกันอีกว่าตกลงผิดหรือเปล่า
อืมอืม อืม
ตกลงที่เราโต้แย้งทางคดีมาตลอดเวลาก็ไม่ได้ฟังใช่ไหมคือเราก็เชื่อว่ามันไม่ผิดใช่ไหมคะต่อให้ผิด
อืม
สัดส่วนการลงโทษกับสัดส่วนการกระทำผิดมันได้สัดส่วนกันหรือเปล่านะคะดิฉันคิดว่าพอมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย เราคง เราคงอธิบายมากพอแล้วว่าข้อเท็จจริงในคดียุบพรรคก้าวไกลเป็นอย่างไร
อืม
ดิฉันคิดว่าพรรคก้าวไกลทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ต้องชื่นชมฝ่ายกฎหมายของพรรคด้วยว่าในครั้งนี้การแนวทางการต่อสู้คดีเนี่ยได้ทำให้ประชาชนจำนวนมากตระหนักแล้วว่าข้อเท็จจริงในคดีเป็นอย่างไรหลักกฎหมายในเรื่องนี้เป็นอย่างไรไม่ว่าคำวินิจฉัยในวันพรุ่งนี้จะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามดิฉันเชื่อว่าประชาชน
อืม อืม
well informed ประชาชนได้รับทราบเป็นอย่างดีแล้วว่าอะไรเป็นอะไรก็ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยที่เสนอข่าวกันมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาทำให้ประชาชนได้รับทราบแล้วว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้น
อืม
ในวันพรุ่งนี้ไม่ต้องลุ้นกับชะตากรรมของพรรคก้าวไกล ชะตากรรมของพรรคก้าวไกลไม่ขึ้นอยู่กับตุลาการคนไหนทั้งนั้น
อืม
ชะตากรรมของพรรคก้าวไกลขึ้นอยู่กับประชาชนวันใดประชาชนหมดความเชื่อมั่นเชื่อถือในพรรคก้าวไกลเขาไม่เลือกเราวันนั้นน่ะ ชะตากรรมของพรรคก้าวไกลถือว่าจบ
อืม
ในวันพรุ่งนี้ดิฉันเชื่อว่า ไม่ว่าจะคำวินิจฉัยจะออกมาเป็นอย่างไรไม่มีผลกระทบใดๆต่อชะตากรรมของพรรคก้าวไกลและพรรคสิบไกล
อืม อืมสิบไกลด้วยก็ได้สิบเอ็ดไกลด้วย
อ่าเอาแค่สักสิบก่อน
<laughs> เพราะฉะนั้นคือ สิ่งที่จะพรรคคนก้าวไกลกลัวคือคำพิพากษาจากประชาชน
ใช่ค่ะ
พูดหล่อๆแบบนั้นน่ะ ใช่ไหม
ไม่ได้พูดหล่อๆ
อืม
ถ้าคุณเชื่อว่าประชาธิปไตยคือประชาชนคือผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นประชาชนก็คือผู้ที่มีอำนาจตัดสินไง
อืม
ไอ้คำพูดหล่อๆก็คือคำพูดว่าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยแต่แท้จริงไม่ใช่อันนั้นนะพูดเอาหล่อ
อุ้ย อ่ะ ไม่ได้ว่าอะไรไม่ร้องเพลงสักหน่อยเหรอ
ค่ะ ไม่ร้องเพลง
คือเห็นว่าเครียด
เพราะว่าวันที่แปดเนี่ยเราจะมีวงใหญ่มาดิฉันแซวมากเลยว่านี่
อ๋อค่ะ
บีเอ็น เค เหรอไปกันหกคน <laughs> คุณผลิตบอกว่าไม่ใช่ บี เอ็น เค หรอกครับพี่ช่อตราบใดที่เราร้องเพลงออกมาเขาก็จะรู้ว่าเราไม่ใช่ บี เอ็น เค
ไม่เอาสักนิดหนึ่งเหรอ
ไม่
เอาให้รอดูวันที่แปดเลยใช่ไหม
ใช่วันที่แปดเนี่ยดิฉันจะรอดูเพราะว่าผลิตเขาลั่นวาจาแล้วว่าพอร้องเพลงออกมาก็จะไม่เป็น บี เอ็น เค เอง
ร้องออกมาจะไม่เป็น บี เอ็น เค จะเป็นอะไร
เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเขาก็จะนั่งมาเรียงกันเหมือนเวลาแบบไอดอลเขามารายการคุณสรยุทธ์กับคุณไบร์ทใช่ไหม
อือ ค่ะ
อ่า
คุกกี้คุกกี้
อ่า
ให้คุกกี้ทำนายกัน
วันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ
อิ่มคุ้มเต็มคำขนมปังโกเบรดค่ะ วันนี้เป็นขนมปังไส้ช็อกโกแลต ขนมปังไส้ครีมชาไทย และขนมปังไส้ครีมสังขยาไข่ มีจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปค่ะ
เอาวันนี้ใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามันวันสำคัญนี่ใช่ไหมอ่านแล้วคุณช่อ
เอาอันนี้กลับบ้าน
ใช่บังเอิญไหม คือสัปดาห์อื่นที่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นี้ก็ไม่ได้มาแต่บางพอดีเลย
จริงเหรอโอ้ดิฉันมาทุกครั้งมีโกเบรดทุกครั้ง
ใช่
มีน้องๆที่หิวโหยอ่ะทุกครั้งที่เห็นหน้าดิฉันในรายการคุณสรยุทธ์อ่ะเขาจะดีใจมากเพราะเขาจะได้กินโกเบรด
<laughs> อ๋อเดี๋ยวจะได้ส่งไปขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลย
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ